กันล่วงหน้ามา1เดือนกว่าๆในที่สุดก็ถึงวันที่เราจะมาดู personal color กับพี่ๆที่ทำดีแล้วค่ะนี่ก็คือเตรียมอุปกรณ์มาแบบจัดแน่นจัดเต็มมากๆ ก็จะไปดู personal color ที่ไหนนะหนึ่งที่อาจจะทำตลอดเลยก็คือแบบว่าอุปกรณ์ต้องแน่นต้องครบต้องพอก็จะดูให้สุดถ้าไม่สุดก็คือจะไม่ยอมหยุดค่ะทำให้ทุกๆการดูทุกครั้งเนี่ยจะแบบใช้เวลาค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ อย่างวันนี้ประมาณ 15 คนนะก็ดูตั้งแต่9โมงเช้าค่ะ เสร็จอีกทีก็เกือบ6โมงเย็นเลยจ้าพี่ๆทุกคนก็แบบคุณอาไหวไหมอาไหวไหมจะบอกเลยว่าพอมันเป็นสิ่งที่เราชอบ พอมันเป็นสิ่งที่เรารักอะต้องยืนทั้งวันก็ energy ยังจัดแน่นจัดเต็ม แต่ถ้าเริ่มหยุดนั่งแล้วก็พักเมื่อไหร่ก็ร่างกายจะเหมือนแบตเตอรี่หมด <laughs> แต่ก็บอกเลยค่ะว่าเวิร์กช็อปที่ผ่านมาเป็นอะไรที่สนุกมากๆ ได้ทำกันครบทุกอย่างจริง ๆ เท่าที่อาจะแบบว่าสามารถที่จะทำได้เนาะใน part ส่วนที่ดู makeup เนี่ยเป็น part ที่อาค่อนข้างชอบเหมือนกัน ว่าจริงๆ แล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อาค่อนข้างถนัดเลยนะคะ เพราะมันเป็นการ mix and match makeup ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสีรองพื้น สีที่เราซื้อมาเนี่ยเข้มเกินไปอาก็สามารถ mix and match ให้เป็นสีที่พอดีกับเราโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อใหม่ค่ะ ก็สีลิปด้วย blush on ด้วย ก็จะใช้สิ่งที่พี่ๆมีนี่แหละมา mix and match นะคะทำให้เกิดเป็นสีใหม่สีที่เหมาะกับ personal color ของเรา ก็เป็นการประหยัดตังค์นะ ไม่ต้องไปช้อปปิ้งใหม่ด้วย อย่างที่อาได้บอกไปในคลาสนะคะ คนสามารถ mix and match เสื้อผ้าที่มีอยู่ในตู้ได้ค่ะในวันสำคัญเราก็เลือกใส่ personal color ของเราค่ะ